สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะฮะกับ tall tale ที่ 4 ครับผมวันนี้ผมจะมาเฉลยปริศนาการเดินเรือด้วยคำใบ้แล้วก็รูปหมู่ดวงดาวนะครับค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะก็คือ 9 ปริศนาด้วยกันนะครับจะมีทั้งปริศนาคำใบ้แล้วก็ปริศนารูปภาพนะครับยังไงก็อย่ารอช้าเลยนะครับเราไปลุยกับปริศนาแรกกันเลยดีกว่านะครับกับปริศนาที่มีชื่อว่า Great Eagle Landing นะครับสำหรับปริศนา Great Eagle Landing เนี่ยให้เราขับเรือไปที่เกาะ Lone Cove เลยครับมันคือที่นั่นนะครับต่อไปปริศนาที่2นะครับ The Man Who Lost His Gem นะครับให้เราขับเรือเราไปที่ Mermaid Highway เลยครับผมมันอยู่ที่นั่นนะครับต่อไปคือปริศนาที่มีชื่อว่า A Hunt นะครับให้เราไปที่จุด J12 นะครับหรือว่าเกาะ Reaper Hideout นั่นเองต่อไปนะครับคือปริศนาที่มีชื่อว่า Rod and I นะครับให้เราไปเกาะที่มีชื่อว่า Shark Bite Cove นะครับไปนะครับปริศนาต่อไปคือปริศนาที่ 5ปริศนาที่ 5 นะครับ The Patient One นะครับให้เราไปเกาะ Deep Heaven นะครับต่อไป Battle in the Heaven นะครับให้เราไปที่เกาะที่มีชื่อว่า Mutineer Rock นะครับสำหรับปริศนาที่ 7 นะครับปริศนาที่มีชื่อว่า Sea Queen Promise นะครับผมให้เราไปเกาะที่มีชื่อว่า Island of the Last Word นะฮะปริศนาที่ 8 ครับผม They Were Voyager นะครับให้เราไปที่เกาะที่มีชื่อว่า Discovery Lake ครับสำหรับปริศนาสุดท้ายนะครับปริศนาที่มีชื่อว่า Snake Deception นะครับให้เราไปเกาะที่มีชื่อว่า Rapier Cay นะครับเราก็จะเจอเจมได้นะครับตามที่ผมบอกไปเลยวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่จนจบคลิปอีกแล้วครับผม